เย้ขอกราบสวัสดี เย้ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับโอเคนะทุกคนเรามาอยู่ในแบ็คคิลเลอร์นะเดี๋ยวเดี๋ยว ติดตามแบ็คคิลเลอร์อืม โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกกรณีสอนอ อ้าว ทำไมมันปรับแบบโง่ๆเนี่ย เออ
ทุกคนทุกคนไม่เคยเห็นไปหน้าตุ๊ดหรอก
โอ้ย ปรับปรุง เออก็แบบนี้นี่เหมือนเดิมนะ โอเค หุ้ยกิจกรรมซีซั่นใหม่เข้ามาแล้ว นี่ไงไอ้มังกรแบบนี้ไปบอกแล้วมันเข้ามา ดิจันโอโช เฮ้ย อย่าง ไม่สวยเลยว่ะ ชีตู ชีตู ไอชีตู skin ระเบิดโอ้โหกล่องศพ
มีท่าเต้นไหม
ไม่มี ดู skin ผู้ชายดิ
รัฐบาล
อ้า
อ๋อหมายถึงว่าเออเข้าใจแล้วเข้าใจ
ลาออกซะ
ไปหน้าตุ๊ด
เอ้ยร้อยห้าบาท
พี่ผมก็นิสัยแบบนี้ทุกคนไม่ต้องไปทำตามนะไม่ต้องด่าน้องตัวเองแบบนี้ทุกคนเพราะพี่ผมเป็นแบบนี้ตลอดเลยไปพี่ปอไปเลยกา โบสี่สี่ป่ะ
แรงแรงสี่สี่แรงคุณ
เอาจะเล่นกับไปจริงก่อ
จริง
โอ้ยพวก
อยากเล่นไปหน้าตุ๊ดอะ
แบบแพ้ขึ้นมาห้ามว่าไปเนาะ
ว่าไปก่อน
โอ้ยพวกนี้
ร้อยละหาร้อย
ไปหน้าตุ๊ดอะ
เนี่ยเกลียดคนที่ชื่อว่าแบบนี้ เกลียดคนที่ชื่อว่าคุณพี่ปอยกยก อือหือ ใส่คอขับเว้น เดี๋ยวเรา ไปเล่นแม็กซิมกันเลยนะทุกคนในแม็กซิมผมดูเป็นดิ ระบบสุด เย้
มีได้รับกล่องอะไรด้วย
เดี๋ยวที่จดหมายเหรอ
ใช่ไปหน้าตุ๊ด
จดหมายไปรับไปแล้ว
เหรอไกด์
อืม โอเคจะเป็นกล่องงูเลย
ไปหน้าตุ๊ด
โอเคก็ขอกราบสวัสดีปรมสนโยโตโย ขอให้ได้กล้าเถอะ บัตรสุดท้าย เห็นนะไอ้ก้าออกมาให้เห็นหน่อย ไอ้ก้า ฉันจะต่อยมวยเร็วๆมาวีโอ้ my god ไอ้ก้า ไม่ออกมาให้เลยนะ อ้าว โคตรห่าเลย ไอ้ก้า นายท้องฉันโกรธนะ ใช่ปะ แป๊บหนึ่ง แป๊บนึงขอใส่สอง skin ก่อน เดี๋ยวเพิ่งเชิญไปมานี่ไปทำได้แล้วใส่ skin
กดกดยอมรับเงื่อนไข
อะไรดีอะ มิเกลแล้วกัน
ก่อน
เคป้องมาเลย
No crime.
เชิญ
ไปให้เราเฮ็ดให้ ให้ได้เงิน
ใครอะ
เออ
รอใครอะ
แรงเกน
โหคนนี้โหดนะ
อืม
ถ้าเกิดพี่ป้องเล่นแล้วเจอแต่กลัว
เยี่ยมเลย แล้วแพ้ล่ะ
แล้วมันก็ดูพี่ป้อง
ไปถ่ายคลิปอยู่นะเนี่ย
มาคำมาก
นี่มันก็ดูว่าพี่ป้อง ขนาดอยู่ไดมอนด์เนี่ยโอ้
พายุเขาคือหมู่บ้าน
เฮ้ยถ่ายสี่นาทีแล้วอะครับ
โอ้โห
เพี้ยนคนเหรอ อ่ะพี่ป้องไดมอนด์ทั้งตียกเป็นไปว่ะ
ฮิฮิฮิไก่จังเลยอ่ะ
โหดไว้ติ
ทำไมปุ่มพี่เล็กจังวะ
ไหนปุ่มเล็กยังไงอ่ะอ๋อพี่ป้องลืมปรับ
เออ
พี่ป้องโหลด Free Fire อะไรมาเนี่ย
ตกอยู่ไส
มีไฟแม็ก
พี่ป้องเล่น Free Fire อะไรมา
หาคือสิโพดแท้
มีไฟแม็ก
ไม่ใช่พี่ป้องไปลบแล้ว โอ้ยกระโดดเฉยเพื่อน
หรอ
อืม
First blood.
แล้วเราเป็นใคร
ไปเกียนอยู่เพื่อนมันดูไปเกียนอยู่
ใครล้ม
เพื่อน
คือสิโพดแท้มันบ่ได้ลงไสตัว
ปรับเสร็จยัง ปรับเสร็จแล้วเหรอ
อืม
Sorry.
ก็สิบ่ตื่นเบิดแล้วบ่พระก็เลย
ไปล่อมันมาเฉยๆ ไปเห็นมันแล้วมันมาเต็มเลยอ่ะ นี่ล็อก
รู้หน่อย
สิแม่นละซื้อก็มีคนมาขาย
โอ้เข้าวงเข้าวง
Double kill.
เฮ้ยทำไมไม่เข้าวงมันได้มันได้มันได้
สอนเกมให้เล่นเกมมันเรียนมือนี้เรียนมือแรก
ของมัน มันจะซื้อปืนโหดใช่ไหม
เรียนมือแรกมันก็มี
ก็เลยให้ไปตายวง เพื่อ
ยังยังอีกวิชาหนึ่งตัวไว้เรียนมื้อละสองวิชา
แบนไปเพื่อ
ที่บ้านเราเขาเปิดเทอมหรือยัง
พี่บองเห็นไปจุกยังอะ เป็นสีนี้มันดีกว่า ทุกคนตามสเต็ปผมได้นะเดี๋ยวผมจะพาพี่ป้องไปซุ่มนะ
อ๋อ
เกียร์
เอาอันพวกอันลงได้ฉีดยาแล้วติ
ตามไปมา โอเคทุกคนตรงนี้แหละ
บ้านเราน่ะ อืม
เนี่ยวิชาพรางตัวชิบเป่งเลย
อืม ป้องก็สิขึ้นมาพุ่นละสิครบสิบสองปี มันสิได้ฉีด
คือตอนนี้เรียนผิดแล้ว เรียนไม่ไหวจัง
ข่าวข่าวแล้วข่าวข่าวแล้วว่าอั่นไอ้วัคซีนมีการทดลองแล้วห้ามถึงสิบสองปี
First blood.
ว่าฉีดวัคซีนเบิดซุคนมันต้องสิได้ลง ก็สิเทอมหน้าปีหน้าพู้นล่ะคือไอ้ความสิครบสิบเอ็ด
เอาซื้อ
ไปขึ้นไป ทีหลัง
ไปไม่มีปืนชาร์จ
โอ้ยเขาลงบ่
ยาก
คือ ว่าอันได้โอสามพันว่าซั้น
เฮ้ยเจ้าคน
เขาก็ธรรมดาล่ะเขาก็ว่า
โดนไหม เอามาชูไปก่อนมาชูไปก่อน
ไปล้มเหรอ
ช่วงมันได้เป็นมันเรียนอยู่มันลงหมอเขา
ก็มาเลียนมาเลียนซื้อมาเนสซื้อมา เนสซื้อมาเดมจะมาหายจะมาเฟงกิมาเสนจะมาเจียนมันมันกิมา
ค่ะเดี๋ยวค่ะ
กิมาเนสซื้อมาดิเฮ้ยได้พี่เนสได้เอาตาย ไปตายอ่ะพี่ป้อง
Double kill. Double kill.
เฮ็ดเติมอยู่ตลอดเรื่องเรื่อง
พี่ป้อง อย่าลืมซื้อซองให้ไปด้วย
ชินดอก
ไม่เอาอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไปเดี๋ยวมันก็สิชำนาญเอง
ซื้อเองเอาไปใส่มือ
อ้าว
เฮ้ยอย่าคิดมากอย่าคิดมาก
มัน
โอ้เขาบอกมันอยู่แก้วบอกมันอยู่
ไม่ ไปมีบาร์นะ มันมี
ไป
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ชินเดี๋ยว
ไปไก่
ไม่ตอนนั้นน่ะไปเล่นบาร์ลิโคตรโหดเลยสับอ่ะ
มันก็ชินคือซุมื้อชินแต่สิลงไป
อ่า เลี้ยงเลี้ยงบอลเลี้ยงตัว ช่างมันเถอะ
เออเฮ็ดแต่แนวเขาอยู่แต่แรกมันก็สิคือเราไปเฮ็ดแนวที่เราบ่เคยเฮ็ดนั่นล่ะเราก็บ่มักเราก็บ่ชิน
ซูเปอร์สับทนาย
ลงไปเดี๋ยวมันก็ชิน
อากิโนมานามิถ้าเกิดไปเล่นสไนเลยไปเก็บสี่ล่ะพี่ปองจะหาไหม
ไปหาเอาไปไก่
ทำไมอ่ะ
อืม
มั่ว
แถมซื้อทิ้งโง่ด้วย
ไปเล่นเก็บสี่อ่ะ อืม
ทำไมพี่
เอ้า
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่น่าวิ่งเข้าบ้านเลยเพื่อนมาชุบก่อนเอาโดนระเบิดฆ่าตายเพื่อนโคตรโง่เลยอ่ะ
บ่ซั้นแหล้วก็ หาเบิ่งมาช่วยเราก็หาอันงานช่วย
โอ้คุณไม่มากับผมอ่ะกดไลค์หน่อย
Double kill.
โอ้
เออ
อ้าวทำไมมันมันเล่นบาเลตไปอ่ะ กดไลค์ให้หน่อย
เอากดแล้วฮะ
อู้สร้างสิบ่ได้เป็นแนวดีดีอีนี่ดี
อืมเป็นไร
สวยเพื่อนเก็บหมด
ดาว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 
อืมผู้อื่นเขาก็อยากก้าวหน้ากะด้อกะเดี้ย
ดาวดาวดาว
ทุบกันปะ
น่าจะมั้ง
พี่ปองเตรียม
อืม
อย่าเจาะอย่าเจาะ
อืม
เหรอไง
อืม
ดาวดาวดาว
โคตรโหดอะลูกซอง
อืม อืม
ทำไมตายวะ
อืม
กลับมา
Double kill.
<laughs> เขาก็สิเบิ่งดีแหละล่ะผู้บริหารเขาก็เด้อ
พี่ปังว่าเพื่อนโหดกันนะ
ไปต้องตามพี่มา
โอเคพี่ปัง โอเคพี่ปัง
อันนี้มีประสบการณ์
สเต็ปล็อกหัวเดี๋ยวผมจะล็อกจริงๆให้ดูนะทุกคน
เขาได้ เฮ็ด
ว่าผมโหดแค่ไหนอ่ะเพราะผมเคยเป็น
เฮ็ด
อาร์ ยู โอ เค ไงล่ะผมเคยเป็นลูกศิษย์
มีทาง
อาร์ ยู เค เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ย
โคตรขี้โม้เลย
คนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ยเนี่ยคนนี้เป็น อาร์ ยู เค ตัวจริงนะเนี่ย อาร์ ยู เค ตัวจริงนะ อาร์ ยู เค ตัวจริงอ่ะ
เขาก็สิไปเก่งเอามื้อเดียวแม่น
ผมผมเล่นผมเล่นกับ อาร์ ยู เค นะ ทุกคน ก็กลับขอกลับสวัสดีปรมสนยทุกกรณี เฮ้ยใต้วอเออ
เพื่อโดนฝั่งนั้น
ยิงยิง
First blood.
ผมเล่นไม่ผมเล่นไม่เก่งเลยนะเออผมเล่นไม่เป็นนะ ผมก็ต้องไอ้นี่ก่อน
จะดาวเกือบดาว
โอ้ยล้มอ่ะ
แค่ว่าหนาวก็สิ
ก็นึกว่าล้มอ่ะ
มันอยู่
อยู่
ตก
ไหนวะ
ก็สิบ่อยู่
ก็นึกว่าตกลงไปมันจะตายนะทุกคน
มัน อยู่ก่อน อยู่ก่อนจั่งสิเฮ็ดได้
ไปไปมันดัก ไปออกไปออกไป
อืมเวลาก็สิไปเฮ็ดอีกมันเป็นนำว่าดีก็สิฮอดก็สิเฮ็ดสูงเป็นเฮ็ดก็สิมีเขาก็สิอยู่
เดี๋ยวดักเอง ไม่ดาวไม่ดาว
ฮ้อนอยู่บ่อยู่บ้าน อยู่นี่ก็ร้อนร้อนแดดแดดอยู่เดี๋ยวนี้ เออ
หัวแตกหัวแตก
สวยไปสวยไปสวยไป
เอาจะซ้ำศพมันนะโอ
ยายถามว่า
้
ก็หนาวว่าซั่นก็หนาวหลายบ้าน
ย
มันอยู่ไหนวะ
ไอทีมศัตรูมีบ้องมัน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 
Double kill. Double kill.
มันซุบมัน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 
โอ้ยว่าเพิ่นสิแล่นหาเราสิสองโมงเอง
มันไอ้นั่นน่ะมันไอ้นั่นกันน่ะซุบกันน่ะ
ไปแม่ไปไดอยู่อยู่บ้าน
เพื่อน มันชุบ
มันไอ้นั่นกันน่ะโอ
น้องแม่ใดเป็น
้
เพื่อนซัพพอร์ตให้ โดดเข้าไปเลยดิ มันยิงโดนปะวะน่ะ สวยดิ
ข้อยเซาซื้อมาสี่ห้างวดแล้วข้อยซังมาซื้อ
อย่างฮาเลยว่ะ
ซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้งวดงวดละใบ
ตายไหม
ไม่ตาย
Triple kill.
อืมตายแน่
Double kill.
ไปอยู่ติ
ไม่ก็เกรียนเลยอ่ะ
เออ
ต้องปกป้องไปหน่อยดิ
เออ
แมวอ่ะ
ไม่มีแค่สไนอ่ะ ได้ไหม
ไม่ ผู้ใดไป
อืมอายุ
เราจะเล่นทำไม
ไปไปอยากเล่นมันเทพดี มันมันเป็นเทพของไปอ่ะ เป็นปืนของไปอ่ะปืนปืนโหดไปอ่ะ ปืนสไนอ่ะ ต้องก็มีปืนซุ่มเนี่ย
อืมเขาก็บอกโทรโทรมาเขาบ่มี
ทำอะไร แอบก่อนแอบก่อน ต้องแอบก่อนนะ
อืม
อายุไปไหนอ่ะ รอไม่รออะไรนะ
ล้ม ตัวตึงด้วยล้มเนี่ย
ฉันบ่บ่ค่อยเห็นมีนำเขาจักเทื่อดอกข้อยคือกัน
เอ้า
เรื่องซื้อก็ซื้อบ่ได้ซื้อหลายเขาเจ้าจั่งสิซื้อดอก
First blood.
ถ่ายภาพ
เยี่ยมเลย
ภาพอนาจารน่ะ มีระเบิดอ่ะ
เย้ที่ได้ละบาทละพันก็ สิบบาทบ่
มันตัวตึงเลยเหรอ
เออ
ตัวนึงเจ็บตัวนึงเจ็บ
เออ
เอ้าพ่อไหมพ่อเลิกไวจังอ่ะ
เลยจะมี พัน เอออยู่
พ่อขอเล่นสักอ่ะ พ่อ
เออ
Double kill.
ปานแหน่เราเพิ่น
อืม เขาจะดูนะว่า Roblox เปิดเซิร์ฟยังอ่ะ
Triple kill.
พี่บอง Roblox เปิดยังอ่ะเลยเซิร์ฟอะไอเซิร์ฟเลิฟเซิร์ฟ
Ace.
ชนะไหม
ชนะไปไม่ตาย
อะไรนะ
ไปไม่ตาย
เย่
แต่อิหยังก็ผ่านวิกฤตมาได้น่ะเก่งอยู่ตั่ว
ไปต้องการสับสไนไปต้องปกป้องไปอ่ะ พี่บองคิดว่าเอะอะต้องต้องปกป้องอย่างเดียวเลย Roblox เปิดเซิร์ฟแล้วนะ
ได้ดีก็อยู่ดอกติบักเทพก็เลย
เปิดเซิร์ฟก็บ้าแล้ว
บักเทพได้ดีก็หมอเก่าอยู่บ่ บ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
บักเทหรือบักว่าน บักว่านต่อเลยแม่นบ่
พ่อสวัสดีครับ
พ่อสวัสดีครับ
เออไผไปติ ใครตัวเขาบ่หยุด เอาบ่ทันได้
ฮะ
ไปมันรีบ
กินย้อนหลังหรอบ่
เรียบร้อย
โอ้ยต้นยิง
อืม เอาไปใช้อยู่ดอก
First blood.
เออคือสิให้พอความบ่ มันได้มันได้หลายอยู่บ่แม่มันได้จักบาท
เย่โรบอกเปิดเซิร์ฟแล้ว
อืม อืม
เฮ้ย
หลายโพดรอบนี้
โอ้โห แค้นปะเนี่ย
ได้หลายโพดรอบนี้
ทำอะไรอ่ะ
สับสนายเล่น
ถามจริงซื้อสไนมาเพื่อแทนที่จะมาช่วยเพื่อนเนี่ย
ปานบ่อยากอายเด็กน้อยติเออ
ที่รายงานไปอยู่นะเนี่ย
แม่นแค่นี่ล่ะสายเขา
ตายเลยเอา
Double kill.
จะแจกทำไมอ่ะ ตัวเองสับสไนก็ไม่เป็น ไปอย่างแจกเลย ไม่แจกปืนเลยอะ
คุณจี๊บโทษทีจัดรถใช่ไหมคะ เออเดี๋ยวต้องถามทางโลจิสติกก่อนว่ามันมีรถไหม อ๋อ เออแป้งส่งจากไปหรือเปล่าคุณจิ๊บโทรมาแหละ ประมาณเที่ยงนิดๆได้ได้ เดี๋ยวไปตามให้ จ้า
ใครคือเบอร์สี่อ่ะ
เดี๋ยวเช็คก่อนว่าเขามีรถหรือเปล่า
อายุเหรอ
เล่นเล่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวแป้งเช็ครถให้ค่ะ
ไปเจอคน
จ้า
เนี่ยมันไปบอกแล้วไปเจอคน
เอ้ย
ตัวอะไรโคตรโกงเลยอ่ะ มันใช้ตัวอะไรอ่ะ
มันมาแล้ว
First blood.
ไปอย่า
เป็นไรอ่ะ ที่แต่ที่ยังไม่ขอไปเลยนะ
เอาไปตาย
ไม่เป็นไรตอนนี้ เพื่อนยังอ่อนเลยอะ ไอ้บางแสนอะ มันชุบกันแล้วเหรอ โอ้โห เล่นยากแล้ว
พี่ปองก็มีเพื่อนอยู่ไม่ใช่เหรอ เพื่อนสุดโหดอ่ะ
Double kill.
เนย เธอฟูจิสึเราได้ไหมที่เราจัดไปตอนเที่ยงอ่ะ
แย่แล้ว
ยู ซี ซี เข้าพรุ่งนี้ยี่สิบตัวหรือหก
Double kill.
ถ้าเกิดไปไม่เล่นสไนตอนนั้นนะ
ได้ใช่ไหม อ่ะเหรอตอนนี้เหลือเก้าคันเหรอ
คือแบบ คือชนะแล้วอะ
อืม โอเคเธอไอ
ไปไม่เหมือนไก่ที่หมันไส้ว่ะ
ไอเออาร์พีที่
คลิปนี้ขอตัวลาไปแล้ว
ตอนนี้เหลือแปด